ตายจริง
เก็บของไปเก็บของไป ขุดทุกอย่างที่มี ไปเก็บของฝั่งนี้ดิ นี่ยังไม่หมดเลย เหลือคลองอีกอะ ขุดของไปขุดของให้หมดเลย เราจะย้ายไปอยู่นู่นกัน ตรงนี้มัน
มึงบอกให้ขุดแต่ไม่มีที่ขุดนี่นะ
ไม่ค่อยปลอด อ๋อเลย
ขอที่ขุดสักอันหน่อยนะ เออ
เอาของพวกนี้ไปด้วยมั้ย
เอาดิ บอกจะย้ายก็ต้องย้ายเลยดิ ตรงนี้ข้าง นี้ข้างกันไหม
ไปแล้วจ้า วิ่งก่อนได้เฮียสี่คูณร้อย
เดี๋ยวค้างจ้ะ โอ้ดีๆ ช่วยจะเดินตกลาวาแล้ว
อืม
<laughs>
อย่าพูดถึงลาวา มึงคิดยังไงวะถ้าสมมติกูเดินอยู่แล้ว skeleton ยิงโดนกูแล้วกูตกอะ
เออกูเพิ่งจะโดนไปเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะ
คือกูโดนก็มายิงกูตกปุ๊บแล้วกูก็ไปเจอสเกลอยู่ข้างล่างอีกอ่ะกูเลยตาย
What the fuck เออเจ้าของร้านผมขอนอนที่นี่หน่อยนะ
ตายไปว่าได้แล้วเฮีย
<laughs> เหี้ยอะไรวะโอ้โห
กูอยู่ภาษาเดียวเฮียกูไม่จะเปลี่ยนอัปเดตภาษามา
เพชรเชื่อกูมา sleeping ตรงนี้ก่อน
แวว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  เอาก็ขุดเอ้ยก็มึงก็เอาไอ้นี่ไปก่อนดิ เนี่ยขุดพวกนี้ออกไปเลย
ไม่เป็นไรตรงนี้คือที่นั่ง
ไอ้เฮียแล้วของพวกนี้ในตัวกูเนี่ยจะวางไว้ไหนล่ะ
ก็นี่ข้างนอกไงไว้ข้างนอก
ไม่แทนไม่คิดเลยเหรอว่าถ้าทรายมันร่วงอ่ะ
มันทรายที่ไหนล่ะ เออมันทรายเนี่ย บ้ามันมีอันนี้รองรับอยู่ไอไออะไรนะ ไอบล็อกทรายแข็งแข็ง
ไม่ไว้ใจเว้ย
เห็นข่าวแล้วกูจึกว่ะ ถือมีดไปปล้นปืนที่ร้านปืน
จีเนียสนะ
อ่ะ เหี้ยมันคิดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยเกือบตก
อย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ดี เฮีย เหมือนเราจะมาปล้นอะ
ก่อนจะไปปล้นครับกูน่าจะเพิ่มสมองก่อนนะกูว่า แนะนำปรับทางไม้เถอะ เดินทีไรเสียทุกที
อะไรนะ
ทางไม้เนี่ย
คือกูจะไปตัดไม้นี่ไงแล้วกูก็จะขุดดินให้หมดเลยเฮีย
ปล้นให้หมด
ไอ้เฮียฟิตมึงจะผลักกูดิ
ไอ้หิน โอ้โหแล้วของกู แค่อะไรกันมาเยอะแยะวะ หึ ยาจกต้องมากินเบอร์รี่นะ ไม่ครับกูไม่เคยยาจกขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
จริงอ่ะ
เล่นกับพวกมึงไม่ยาจกขนาดนี้เลย เล่นเซิร์ฟนี้โคตรยาจกเลย ทุกครั้งกูจะฟูแบบอะไรวะคนเดียวก็โซโล่ได้แต่นี่โซโล่ไม่ได้เลย ไปแกะแกะแกะ
เดี๋ยวกูไปใช้ดินไปอุดก่อน
เดี๋ยวกูไปตายรอแล้วกัน
เป็นเย็น เยี่ยมตัดไม้ด้วยนะ
ตัดไม้ตัดไม้ ในตัวกูไม่มีอะไรเลยตัดไม้ก่อน มันจะไม่ตายเหรอถ้ามีอาหารฟูๆอ่ะเพราะกูจะฟาร์มอาหารฟูจัดแต่แกะกับอะไรเนี่ยแม่งน้อยหน่อย ต้องมากินวัชพืชเป็นพวกหนอนแมลงเนี่ย
สุดหน้ากูจะเป็นหนอนเดี๋ยวละไหนอ่ะ
<laughs> เฮีย เกผ่าอะไรก็ไม่รู้ ใครแม่งคิดว่าโปรเจกต์นี้ ถ้ามีพวกสาพวกอะไรเออค่อยว่าไปอย่าง อันนี้ก็มีนะแต่นี่น้อยชิบหาย
ไอ้เหี้ย
มีเหมือนไม่มีอ่ะ
เว้ยอย่าจกอย่าจกอย่าจก
แล้วพอไอ้นี่นะ พอแบบมีอาหารเลยนะเก็บประมาณสองสามชิ้นอะก็ไม่ตกแตกอีกโอ้โห กุลชอ แต่พูดยังไม่ถ่ายคันเจอ creeper แล้วแหละ
เลย creeper แม่งไม่ใช่ตัวสองตัวไอ้เหี้ย
กูไปทำอะไรให้มึงวะ creeper ไล่กูอยู่เนี่ย เอาเข้าไป ไปไม่ถึงไหนกูโดนระเบิดอีกรอบแล้ว
เราต้องมีน้ำเว้ย อย่างน้อยเราต้องมีน้
เฮ้ย redstone เพิ่งสังเกต ตรงนู้นมีนี่ด้วยวะ เฮ้ย ทางลัด
ำเฮ้ย
ก่อนอื่นก็ ฟาร์ม
เราต้องหาขุดเราต้องหาขุด อะไรนะเหล็กแล้ว เฮียไม่ทำฟาร์มแม่งอยู่ไม่ไหว
ชื่อ อ้าวชิบหายครับ เอ๊ะแง่ โซแบด ตรงนี้ก็ต้องไปขุดอีก no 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 เอาเลย
อ้อ นี่แหละ
เจอเหล็กพอดีเลย
ฟิตรีบขึ้นมานอนเดี๋ยวา ขุดท็อตมาด้วยก็ดีนะ
มืด มืดแล้วเหรอ มืดสว่างจ้าเลยเนี่ย
มืดแล้ว เฮ้ยกูติดพิษอะไรเนี่ยเฮ้ย
มืดยัง
ไม่หายสักที
เออกูก็งงอยู่นะ มันเป็นเขียวๆใช่ปะแต่มันไม่รู้มันติดอะไร
เออ เมาเหรอ โดนตายบ่อยจนเมาไปเลยเหรอ เมาความตายเหรอ
บอประสาทแดก อุ้ย เหี้ยหมูขนาดหมูจะตกใจ อืมเครื่อง ใจเย็นลูกพี่
โอ้ โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย มึงค้าขายอ่ะ
เออ
ค้าขายค้าขายเหรอ
ไม่มันพูดกับกูไม่พูดกับกูอยู่กูคุยกับกูคุยกับพ่อค้าอยู่
อ๋อคุยกับมึงอยู่วะ โอเค
<laughs>
เห็นอยู่ครับพูดอยู่คำเดียวเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เหี้ยภาษาชาวบ้านมึงมึงฟังไม่รู้เรื่องหรอก
<laughs> กูเอาภาษาชาวบ้านมึงเอาภาษาอะไรกูอยากรู้แค่นั้นแหละ
เฮ้ย กินกันงำกันเหี้ยว่าระหว่างกินกับฆ่าตัวตายนะ
ตาย
กินดีกว่า
ตายดิ
ว่าเราเราอย่าเราเราเราต้องเล่น safe safe เว้ยเราอย่าตายเว้ยถ้าสมมติว่าเราตายมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหี้ย มันอาจจะโหดกว่าเดิมด้วยมึงคิดดิ
ใน safe safe กู กูเอาซะ
<laughs> เราต้องเล่น safe safe
ใช่ ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดยังไม่ได้ตัดข่าวไอ้เหี้ยแตกไปแล้ว
นี่ <laughs>
ทำเหี้ยอะไร
อุดก่อน หมาอุด
มันไม่ตายเพราะอะไรหรอกตายเพราะตกโลกเลยแหละกูว่าดูจากสกอร์แล้วแหละ ตายเพราะตกโลกบ่อยชิบหาย
creeper เหมือนกันไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
creeper ไม่ได้ skeleton นี่แหละไอ้แต่ละโอ้โห
ไอ้หมาโง่เอ้ยเอาซะตกใจเลย อืม อัดแล้วนะอัด
อ่ะฮะ
โอ้แหลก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 
เอ๊ะ ไอ้ยกูเจอ Ender Pearl อ่ะปิด แล้วก็ Timber ขวานอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ขวานอะไรอ่ะขวานหินหรือขวานนรกวะเอ้ยขวานจากนรกวะเนี่ย กูว่าไปหา เนี่ยฟิตดูให้หน่อยดิ ขวานธรรมดาหรือขวานอะไรวะ
ขวานธรรมดา
ใช่เหรอ
เออเนี่ยความขวานธรรมดา ประสิทธิภาพสามคงทนหนึ่ง เอาวะล่ะ
น่าจะธรรมดาแล้วแหละช่างมันเถอะ ขุดหินกัน
อาร์มี่ยังไงวะ เตา
ลูกหมู ลูกหมู
ไม่มีไม้วะ หามีไม้ปะไม้ที่ยังไม่แปรรูปอะ
ไม้ที่ยังไม่มีเลยอะ อยากได้เหรอเดี๋ยวกูไปเก็บให้ก็ได้
เออ ไม่รู้ไม่ทราบเลย
แต่นอนก่อนนะ
ไม่หรือว่าจะเลี้ยงวะไม่อยู่เหลืออยู่สองตัว
เออเลี้ยงเถอะไอ้เหี้ยสงสงสารมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวหน้าตาโง่ๆของมันเด็ก
<laughs> เออ โอ้โห อืมพายุเข้าไป
ก็บอกอยู่
บอกเลยถ้าฟ้าผ่าแล้วบ้านไหม้กูไม่แปลกใจเลยอะ
ทำไมวะ
โอ้โหสภาพ ปุ้มปุ้มปุ้ม มัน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  เฮ้ยสอง
Let it go Let it go อยากกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ นอนไหมพายุมันเข้าวะ
ไปนอน
ถ้าสมมติว่าเรา ไม่นอนแล้วแม่งเบิ่มทีนี่ เฮ้ยหมูมันเยอะจังวะ
delicious ฟิน delicious
กูได้ลูกกระตา Enderman มาแล้ว นี่นี่ อันนึงเรามีทั้งหมดกี่อันแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้
มันใช้ทั้งหมดประมาณสิบอันมั้ง มีสามแล้ว แสดงว่าเราต้องไปหาที่อื่นต่อ
เฮ้ย creeper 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 อัดอัด creeper
ไหน อ๋อมันไม่ระเบิดกูลืมไปว่าไอ้ที่นี่มัน มันไม่ระเบิด
โล่งใจ
เราต่อไปนู่นเลยไหม
แต่
อยากไปนู่นแล้วว่ะแต่ไกลว่ะ
ต่อไปดิ
ไกลอยู่
แต่กูไม่มีบล็อกอะไรเลย
ไกลเอาเรื่องเลยแหละ มีไม้อยู่ ไม้ที่ยังไม่แปรรูป เนี่ยเฟสในกล่องนะ
อ่าฮะ กูไอ้นี่อยู่ พยายามสำรวจ มันต้องใช้กี่อันวะไอ้ประตูเนี่ยประตูดราก้อน
ออกไป สิบอัน สิบเอ็ดนะ เอ้ายังไม่ถึงไหนเลย ปลูกเห็ดนะเราโอ้โห เปลี่ยนแผนเถอะ
อะไรวะ อะไร
โอ้โห creeper เพียบเลย
อย่าปกติประวัติตรงเนี้ย เฮ้ยเหี้ยมีแม่มดได้ไงวะนั่นล่ะ
เฮีย
มึงจะไปบีได้ไงวะ ปกติกูก็คิดว่ายากนะ
เออนี่เสียง Enderman อ่ะ อยู่ไหนวะ นั้นกูต่อไปนู่นเลยนะไออะไรนะ
เออตอบเลย
โอ้เส้นทางอีกยาวไกล หนุ่มน้อยผู้มีอนาคตไกล
หนุ่มน้อยที่มีอนาคตสั้น อีกไม่นานนั่นจะเป็นของข้า
อยู่แต่จะตายหาอะไรเหี้ย
โอ้ หนุ่มน้อยที่ตกค้าง นั่นคือ ไม่ใช่ใครที่ไหน ตรงไหนยังไม่ได้สำรวจบ้างวะ
ก็ มันก็มีอีกเยอะนะที่เรายังไม่สำรวจอะแค่เราไม่รู้ว่าตรงไหนมั่ง
มีซ่อนเสีย
อืม ที่นี่ โอ้ยได้มาเยอะเลยอะเนี่ย ไปยาวๆเลยทีนี้
เสียวตกเหลือเกิน มึงจะไปมึงจะต่อไปตรงไหนอ่ะ
ไปนี่ไง ไออะไรนะ
ตู้ปลาเหรอ
ปลาปลาปลาหรือจะไปตรงไหนอะ
ไม่รู้ดิ
กูต่อมาตรงปลาแล้วนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ถึงอีกยาวใกล้ใกล้จะถึง
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างบนเรือนั้นเราเราไอ้นี่ยังวะ
เรือไหนกล้วยเหรอ
เออไอ้กล้วยอ่ะมันคือกล้วยหรือเรือวะนะ
มาคือจุดเกิดเลย
อ๋อ กูคิดว่าจุดเกิดจะเป็นตรงพื้นดินสิเพราะจำได้ว่ามันอยู่ตรงพื้นดินมันไม่ได้อยู่ตรงกล้วย
ตรงกล้วยตรงกล้วยตอนแรกมันเกิดตรงกล้วยแต่มึงว้าไปพื้นดินไง
อ๋อ ทำไมกูว่าเป็นพื้นดินวะ
มันไกลจังวะ
เห็นแล้วท้อนะ เอาต้นไม้ไปปลูกไหมถ้าเจอราก
อะไรนะ
เนี่ยมึงต่อตู้ปลาเสร็จก็ไปต่อไอ้ด้านซ้ายต่อเลย
โอเค
อ่ะเดี๋ยวกูตัดไม้ไปให้
กูใช้หิน หินยังมีอีกเยอะเลย
ตัดไม้เผื่อไว้แล้วกัน ขออย่ากระตุกตรงนี้เด้อ
เก็บ เก็บไม้ได้ไว้ดีกว่า
เก็บไม้ไว้ดีกว่า เดี๋ยวพอตอนใช้เฮียเดี๋ยวจะมาตัด เดี๋ยวมีพวกซอมบี้
แล้วไอ้เหี้ยแมปไอไอไอตรงนู้นแม่งปลอดภัยมากมั้งไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
มีที่ไหนที่เขาเรียกคำว่าปลอดภัยได้เกมที่เนี่ย
กูกูตอบมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย ตัดไม้อยู่เหรอ
อยู่ที่บ้านน่ะฟาร์มหินให้อยู่
โอเค โอเค ลีกฝั่งออฟฟิศ เสร็จแล้ว ทางเดียวนะแค่ทางเดียวนะ
เออ มันไปถึงตู้ปลายังล่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วน่าจะง่ายอยู่อะ